โมเลสัก
ครับขณะนี้รถส่งพระนะครับ
ยานังน
มาฮอดวัดโพแล้วนะครับ
ันทิวัฒ โน เอวังตวังวิทโย โหหิสยาโอ้โห ยกแท้ ต่อไปนั้นอาจารย์ ต่อไป ที่ดูแล ของทาง แล้วมือไปส่งลูกตีความลูกตีมา พระลูกจะขึ้นไปส่งกระหอดมีหอด อันตรายไปเลยครับน้องนะจ๊ะ ดูพระธาตุนั่นคักอีหลี พระธาตุไทยถูกเอาน้ำท่วมไปนะ
ครับตอนนี้กำลังยกแท่นธรรมจักรลงนะครับ
มาแล้วเมื่อแล้วโอ้อะไรถือว่าคือเอาพระธาตุมาลง
ไว้ที่ ประดิษฐานไว้นะครับ
ไข่สมัยพระท่านเกิดเลยมาเห็นเลยกับพ่อแม่ อ่าแล้วจะเกิดดอกพงพาทาง โอ้ย ได้ได้ เออ โอ้
กลางเลยเด้อครับเสื้อบ้านเด้อกลางเลยเด้อ
เอาเอา ซุ่มเอามือมีห้างนะนะอยู่ข้างหน้าเนี่ยแต่ไม่ได้เขาโกง อันรุ่นเขาก็สั้นหัดนัดนัดสักยาแล้วเอาอะไรนี้ออนไลน์เขาเป็นเอา ตัวกระโถนดีๆอยู่ เอออันนี้ฝากไว้ถึงไทยให้กำนันเป็นเอาจับนางงามเป็นเรื่องล่ามมือมีห้างนะครับ เอามันเขาอ่าน เอาวิทยา พญานาค พญา
ป่าได้เสร็จเรา ที่โฮมมาแล้วไม่เอาแล้ว
วัน
โอ้ มานี่สิเออมันไปรับกันหมดเลย
มาต่อสามล้านห้าหลวงพ่อมันเป็นตาจา
ถ้าเป็นคิงมาเลยญาติมันไปบินเด้
มาน้ำพุ
ได้ตัวนึงได้อย่างเงี้ยบ่
นี่คือใบเสมาและใบธรรมจักรนะครับ
แต่จริงเจ้ากล้ามเป็นจะได้เลยตัวนึง
ถวาย
แซว
ให้หน่วยใหญ่เว้ย เราจะเรากล้ามใหญ่จะจริงเรากล้ามเป็นได้เลยได้ได้เลขเลยตัวนึงเลยล่ะ
พูดก็ว่าว่าจะที่
จะมาข้างหลังบ่นี่
ซ้ำกันคือกัน
สามนี้
ยังจะถาม
วันนี้ท่านรู้วันนี้ท่านรู้ก็คือจะมาตก เขา ว่าดังเปิดลงเอาสไตล์เด็กแล้วก็ เได้ ก็จะใส่ของผมจีนเลย ฮะ เอามาแล้วแล้วรถรถทีมบอกกทอะไร มาหรือยังรถไถผู้ใหญ่โน่มันจะไปซื้อได้ อ๋อ รถไถผู้ใหญ่โน่จะทอดผ่านหนองมะนาวใต้ขนาดเลยละผ่านห้าไปยินนางที่ไหน โต